สวัสดีค่ะเดี๋ยวน้องๆช่วยแนะนำตัวให้พี่ธัญญาทราบนิดนึงว่าน้องชื่ออะไรมาจากโรงเรียนอะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนัทค่ะ มาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรีค่ะ
ชื่อโชกี้ค่ะมาจากโรงเรียนเบนด้วยกันเลย
น้องๆเป็นเพื่อนกันเลยเนี่ยค่ะทราบความรู้สึกว่าแบบโอเคเราไปเรียนแบบนี้ตอนนี้เรามีความรู้สึกอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ก็เวลามันผ่านไปไวมากอยากตื่นเต้นอ่ะเนาะอยากไปเรียน
เอ้ยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่จีน่
ใช
แล้วก็น้องๆเนี่ยมีการเตรียมตัวหรือว่าวางแผนเรื่องของแบบก่อนจะไปจีนยังไงบ้างคะ
วางแผนในเรื่องที่การที่ศึกษาข้อมูลของมหาลัยเราจะไปก่อน แล้วก็ดูของที่ต้องเตรียมไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูเรื่องสภาพอากาศแล้วก็การแต่งกายเป็นหลักเลย <laughs> ใช่
แล้วก็น้องๆทั้งสองคนเนี่ยอยากมีอะไรฝากถึงน้องๆหรือว่าเพื่อนๆสำหรับคนที่แบบกำลังลังเลว่าไปจีนดีไหมอะไรแบบเนี้ยเรามีอะไรอยากจะฝากถึงตรงนี้ไหม
มีโอกาสเราก็ไปเลยค่ะในโอกาสมาเราก็ไปเลยอย่าให้เสียโอกาสค่ะ
ก็ลุยเลยไหนๆก็ได้ไปแล้วก็ต้องไปให้มันสุด
ก็ขอให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากๆนะคะ